มาครับ มาดูโกโก้ที่เราปลูกกัน ต้นนี้อายุประมาณปีกว่าๆนะครับ แต่ติดลูกดกมาก ไปดูกัน เปิดเลย เปิดใจ ไม่ได้บำรุงเลย ดูนะครับ ลูกเต็มเลยนะครับ ถือ เก็บ มาขายไปมือไอ้หน่อย เอามาซูมเข้ามา เดี๋ยวไปชิมกันนะครับ อันนี้สุกแล้วครับ กินได้ ย้อนแสง แบบหนึ่ง
อืม
เม็ดเยอะมากครับที่จำเป็นที่ต้องใช้ก็คือเม็ดมันนะครับ มีคนทดลองกินให้ครับ <laughs>
ไกลๆหน่อย
ถ้าเป็นอะไรมาเราจะไม่ต้องกินครับ <laughs> อร่อยครับ รสชาติคล้ายๆกับ อะไร
คล้ายกับกระท้อน
ใช่ครับ รสชาติคล้ายๆกับกระท้อนนะครับ ก็มีความเปรี้ยวอมหวาน แต่พันธุ์นี้เม็ดเยอะครับ เพราะเราต้องการใช้เม็ดนะครับ ในการทำโกโก้
อืม อร่อยจริง
ส่วนที่เห็นตรงนี้ก็เป็นพริกที่เราปลูกตามข้างกำแพงข้างสวนนะครับ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ ที่เห็นเป็นพริกขี้หนูนะครับ เป็นพันธุ์ที่เราพัฒนาสายพันธุ์ ให้ลูกโตและก็ดกและก็ทนโรคด้วยนะครับ ตัวนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการทำให้นิ่งนะครับใจเย็นๆครับเดี๋ยวมีเมล็ดพันธุ์มาแบ่งปันแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะครับ
เสียง เสียงเสียง
เดี๋ยวจะได้อัปเดตให้เรื่อยๆครับ พริกตัวนี้บอกเลยนะครับ เวลาทำยำจะซอยง่าย แล้วก็มีกลิ่นหอมมาก หอมกว่าพวกพริกชี้ฟ้าพริกอย่างอื่นครับ ตัวนี้ทำยำอร่อยครับ
ถ่ายรูปไปด้วยนะ
จงปลูกสิ่งที่กิน กินสิ่งที่ปลูกครับ
ของโปรด
ปลูกแบบธรรมชาติไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรสักอย่าง เขาเรียกว่าปลูกแบบให้เทวดาดูแล แต่ก็พอมีอยู่มีกินนะครับ นี่แหละครับเศรษฐกิจพอเพียง เราสร้างเองได้
อืม อวบๆเลยเนี่ยแบบนี้
กล้วยก็เริ่มสุกอีกแล้วครับ มีแม่ค้ามารับถึงสวนเลยวันนี้ ถึงเวลาตัดแล้วนะครับ การที่เราปลูกแบบผสมผสานปลูกหลากหลายอย่างทำให้เรามีพืชผักหลายชนิดได้กินได้ขายกันนะครับ
แล้วนะ นี่
เดี๋ยวรันไป
เมนูวันนี้ได้อีกแล้วครับตำส้มตำ
อ่ะเอามา
อีกเมนูหนึ่งคือ น้ำพริกกะปิครับ มีมะเขือปูหรือว่ามะอึกนะครับ แล้วก็พริกพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บผักบุ้งต่อแล้วก็เก็บดอกสโหน ไปทอดใส่ไข่เจียว
เจอ ตัวคอกปลาช่อนอีกแล้ว ตัวนี้อีกคอกหนึ่งนะครับ อาจจะเยอะอยู่
ตัวใหญ่ละท่าน
ในร่องนี้มีหลายคอกนะครับ แต่ก็ โตๆกันไปบ้างละ ตัวนี้น่าจะเพิ่งเกิดใหม่
สัตว์เป็นคน